สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้กาวติดรองเท้าแบรนด์นายถั่วนะครับผมอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ตามนี้เลยนะครับครบเซตแบบนี้เลยที่แถมมาให้ในกล่องนะครับวิธีการใช้เราก็ต้องมาแกะซีลของเขาก่อนนะครับผมวิธีการแกะก็ตามในคลิปเลย จากนั้นก็เปิดใช้งานง่าย ๆ โดยวิธีการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผมก่อนที่เราจะหยอดกาวลงไปนะครับ เราก็ควรทำความสะอาดพื้นผิวรองเท้าของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมวิธีการหยอดกาวก็ง่าย ๆเลยนะครับ ในตัวของหลอดกาวนะครับ มันจะมีแป้นแดงๆนะครับ ให้เรากดเพื่อเป็นการบีบกาวออกลงมานะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะใช้พู่กันละเลงละเลงนะครับผมหลังจากที่เราใช้พู่กันเกลี่ยกาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ 20 วินาทีนะครับ เพื่อให้กาวได้เซตตัวนะครับ จากนั้นเราจึงจะประกบรองเท้าเข้าด้วยกันนะครับ เมื่อประกบแล้วนะครับ ก็เขาจะมีหนังยางให้นะครับ เราจะใช้หนังยางรัดก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีการทับแบบผมก็ได้นะครับ กาวจะติดทนนานก็ต่อเมื่อเราทิ้งไว้ 3-7 วันก่อนนำไปใช้งานนะครับผม